นะคะก็คือจะมาแนะนำเครื่องกาแฟค่ะ เป็นแบบกึ่งออโต้นะคะ รหัสรุ่นคือ ซี เอ็ม หนึ่งสองหนึ่ง อี ค่ะ ด้านในของตัวเครื่องค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นที่ใส่กาแฟค่ะ ส่วนช่องตรงนี้นะคะคือเป็นที่ใส่น้ำค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็คือจะบอกระดับแก้วค่ะ ตั้งแต่สองแก้วไปจนถึงสิบสองแก้วนะคะ จะเป็นการเตรียมชงกาแฟนะคะ ก็คือเราจะนำผงกาแฟนะคะที่เราบดแล้วค่ะหนึ่งช้อนในเครื่องเนี่ยจะมีช้อนแบบนี้ให้ หนึ่งช้อนเนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมดสิบกรัมนะคะ สองถึงสาม คนจะใช้ประมาณสามช้อนค่ะ ห้าถึงแปด คนนะคะ จะใช้ สี่ถึงห้า ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นแบบ สองถึงสาม คนนะคะ ก็คือประมาณสามช้อน
ใช่ใช่ค่ะพี่สุวัสด์ เออเดี๋ยวน่าจะเช้าแหละ เออเออ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราจะเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปด้านข้างค่ะ ก็คือบอกระดับด้านข้างแก้วนะคะ ค่ะ หลังจากเราปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาชงแบบแรกกันค่ะ ก็คือเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็คือเราแค่กดตรงนี้นะคะ ให้ไฟสีแดงเนี่ยค่ะ ขึ้นกระพริบแบบนี้ก็คือเครื่องกำลังเริ่มทำงานค่ะ เนี่ยค่ะ รอสักพักหนึ่งมันก็จะมีน้ำไหลลงมาจากตรงช่องข้างบนนะคะ ถึงเวลานะคะ เครื่องก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะ โดยที่ไฟสีแดงนะคะ ก็คือจะกระพริบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็กดปิดเองได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นการชงแบบสองวิธีที่สองค่ะ ก็คือเป็นแบบออโต้ค่ะ ก็คือเราจะต้องตั้งเวลาให้มันเป็นปัจจุบันก่อน อย่างตอนนี้นะคะ เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ นาทีก็ต้องให้เป็นปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เสร็จแล้วนะคะ คือเราตั้งได้เวลาปัจจุบันแล้ว เราก็กดคำว่าโปรตัวนี้ค่ะ เพื่อตั้งเวลานะคะ เราก็เลือกเวลาที่เราต้องการที่จะให้มันชงอัตโนมัติค่ะ สมมติเป็น สิบหกนาฬิกา เมื่อกี้ ยี่สิบสอง เนาะ ก็เป็นประมาณ ยี่สิบสาม ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้างบนนี้นะคะก็คือจะเขียนคำว่าออโต้ค่ะ หลังจากเราชงกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องนี้ค่ะ โดยการที่เราเปิดฝาอันนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็คือเอาตัวที่ใส่กาแฟนี้ออกด้วย ต่อมานะคะก็คือเราเอาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็กดตัวนี้ค่ะ คลีนตัวนี้นะคะ เพื่อทำความสะอาดตัวนี้ค่ะ